ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรนักเล่านิทาน อาณาจักรที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการฟังนิทานที่หลากหลาย ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะได้สร้างสรรค์อาณาจักรนักเล่านิทานให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินต่อไปมหาศึกสามพิภพตอนที่ห้าหุบเขาหมอกเย็นเยือก อาศัยจี้หยกในมือเบิกทาง ในที่สุดจั่วม่อก็อยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงทางเข้าหุบเขาหมอกเย็นเยือก ทางเข้าหุบเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาเห็นเพียงม่านควันสีขาวกว้างใหญ่ที่ไม่มีสิ่งใดเลย จั่วม่อลังเลอยู่ชั่วครู่มันไม่พบเส้นทางสายอื่นได้แต่ก้าวเข้าไปในม่านหมอกเบื้องหน้าเท่านั้น ครั้นล่วงผ่านเข้าไปม่านหมอกดูเหมือนว่าจะยอมรับมันและพลันแยกตัวออกเป็นช่อง เผยให้เห็นเส้นทางเล็กๆสายหนึ่งจั่วม่อค่อยโล่งอกถอนหายใจยาวเยือก ทำให้มันเลื่อมใสเคล็ดอาคมหวงห้ามและค่ายกลเวทของสำนักมากยิ่งขึ้น สักวันหนึ่งหากมันสามารถทำได้เช่นนี้คงเป็นสิ่งที่น่าสำราญบานใจยิ่งนัก ความคิดของมันอดไม่ได้ที่จะเตลิดไปไกล เดินไปตามเส้นทางอีกครึ่งลี้มุมมองสายตาพลันขยายออกกว้าง เห็นพื้นที่ห้าหมู่ของหุบเขาเต็มไปด้วยสมุนไพรปราณนานาชนิด พวกมันล้วนมีรูปทรงแปลกตาสีสันแตกต่างหลากหลาย ราวกับว่าผืนพรมสลับสีถูกปูลาดไว้ในหุบเขา ผีเสื้อหลากสีสันหลายร้อยตัวโผบินดุจเจิงระบำฝูงผึ้งสีเหลืองดำบินไปมาเป็นขบวน สูงขึ้นไปเบื้องบนน้ำตกสีเงินสาดเทลงมาจากหน้าผาสู่ด้านล่างของหุบเขา เสียงคำรามครืนครั่นดังปานฟ้าร้องสายน้ำร่วงหล่นรุนแรง กระแทกลงในสลึกไม่หยุดยั้ง ก่อให้เกิดหยดน้ำนับไม่ถ้วนกระเซ็นซ่านและกลายมาเป็นละอองหมอก ละอองไอน้ำผสมรวมกับกลิ่นหอมของสมุนไพรปรานานาชนิดจั่วม่อสูดลมหายใจเข้าลึก คลับคล้ายสบายตัวอย่างบอกไม่ถูก มันพลันรู้สึกว่าการดูแลสวนยาปราณอาจจะไม่เลวร้ายเท่าที่มันคิด เมื่อนึกถึงคำเตือนของศิษย์พี่หญิงห้าวหมิ่นจั่วม่อรีบร่ายเวทวิชาเคล็ดเมฆฝนหล่นรินในทันที ความชุ่มชื้นเริ่มควบแน่นจากรอบๆจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันค่อยๆกลายเป็นก้อนเมฆลอยเหนืออาณาบริเวณของสวนยาเวทวิชาของจั่วม่อพลันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว สองมือขยับวุบวาบร่ายกระบวนท่าตามลำดับกลุ่มเมฆก็เริ่มกลั่นตัวเป็นหยาดฝนโปรยปรายลงทั่วพื้นที่สวนยาปราณ ฝนหาเล็กๆนี้กินเวลาร่วมครึ่งชั่วยามก่อนที่จะเหือดหายไปจั่วม่อถอนหายใจอย่างโล่งอก สถานที่นี้เต็มไปด้วยความชุ่มชื้นทำให้การบังคับใช้เคล็ดเมฆฝนหล่นรินเป็นไปอย่างสะดวกง่ายดาย มันอดไม่ได้ที่จะดีดลูกคิดคำนวณในใจสถานการณ์ดีกว่าที่มันคาดหวัง หากมันยอมเหนื่อยยากดิ้นระสุนระสุดบางทีอาจสามารถทำงานอื่นๆที่สัญญาไว้ให้เสร็จสิ้นได้อย่างฉิวเฉียด สิ่งที่มันต้องภาวนา คือขออย่าได้เกิดปัญหาอันใดขึ้นกับสวนยาเลย และหวังว่าพวกมันจะปลอดภัยจนกว่าศิษย์พี่หญิงห้าวหมิ่นจะกลับมา เพราะไม่ว่าจะเกิดอันใดขึ้นไม่มีสิ่งใดที่มันสามารถแก้ไขได้ หากจั่วม่อเคยมีจินตนาการอันบรรเจิดมาก่อนมันก็เพิ่งจะเข้าใจความเป็นจริงอันโหดร้ายในยามนี้นี่เอง มันมีสัมผัสไวต่อความหนาแน่นของพลังงานปราณธรรมชาติพลังปราณธรรมชาติในหุบเขาหมอกเย็นเยือกอุดมสมบูรณ์ยิ่ง การเลี้ยงดูสมุนไพรปราณในสถานที่อันดีงามเยี่ยงนี้ ระดับคุณภาพของสมุนไพรปราณที่ผลิตออกมาจะมีคุณภาพไม่ต่ำเลย หากเกิดอันใดขึ้นจริงๆภายใต้การดูแลของมันเกรงว่า จั่วม่ออดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเทา แม้ว่าเส้นทางในหมอกนั้นจะเต็มไปด้วยอาคมหวงห้ามเป็นชั้นๆแต่ภายในหุบเขากลับไม่ปรากฏอยู่เลย จั่วม่อสามารถเดินสำรวจไปทั่วอาณาบริเวณของหุบเขา มีสนามที่ลึกมากจนมองไม่เห็นก้นบึ้งความเย็นเยือกของน้ำเสียดแทงเข้าไปถึงกระดูก เสียงคำรามของน้ำตก ดังสนั่นสะท้อนสะท้านไปทั่วหุบเขา มันก้มๆเงยๆอยู่ในสวนยาตรวจสอบสมุนไพรปราณทีละต้น ปรารถนาจะสลักลักษณะของสมุนไพรปราณแต่ละชนิดไว้ในความทรงจำ มันเพียงเคยเพาะปลูกแต่เพียงข้าวปราณ ไม่ได้มีความรู้ใดๆในสมุนไพรปราณ ดังนั้นจึงได้แต่ใช้วิธีร่ำเรียนอันทื่อด้านเช่นนี้ ยามนี้มันไม่ได้คิดหวังความดีความชอบเพียงหวังว่าจะไม่เกิดสิ่งใดผิดพลาด ด้วยมูลค่าของสมุนไพรปราณเหล่านี้ต่อให้มันขายตัวเองก็ยังไม่อาจชดใช้ได้หมด ดังนั้นจั่วม่อสามารถเอาหัวเป็นประกันว่ามันไม่เคยตั้งอกตั้งใจจดจ่อกับสิ่งใดมากเท่านี้มาก่อน ครั้นท้องฟ้าเริ่มมืดค่ำลงมันก็ลากร่างอันเหนื่อยล้ากลับไปยังที่พัก แต่พอเห็นสภาพอันยุ่งเหยิงรอบลานบ้าน เห็นอาคมหวงห้ามที่แหลกเป็นชิ้นๆมันรู้สึกอยากร่ำให้เป็นกำลัง ยามนี้จั่วม่อไม่เหลือเรี่ยวแรงพอที่จะสร้างอาคมหวงห้ามขึ้นอีกครั้ง มันเหน็ดเหนื่อยมากจนแทบอยากตายไม่มีเรี่ยวแรงกระทั่งจะเปิดเปลือกตาขึ้น กลับเข้าสู่ห้องสันโดษมันทำได้แค่ประจุพลังปราณหยดสุดท้ายเข้าสู่อินกุยก่อนจะฟุบลงบนเสื่อแล้วหลับไหลไป นานเท่าใดมิอาจทราบมันค่อยผวาตื่นขึ้นมาด้วยเสียงรายงานข่าวของอินกุย งานชุมนุมวิจารณ์กระบี่ครั้งที่ ยี่สิบสาม เสร็จสิ้นรอบคัดเลือกแล้ว จนถึงขณะนี้มี สี่พันสองร้อยห้าสิบสาม เซียนกระบี่ ที่ผ่านเข้ารอบถัดไปงานชุมนุมวิจารณ์กระบี่ในปีนี้มีรางวัลมากมาย ร้อยอันดับแรกจะได้รับกระบี่บินคุณภาพระดับสี่ สิบอันดับแรกจะได้รับกระบี่บินระดับห้า ส่วนรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นกระบี่บินระดับที่เจ็ดเรียกว่าคมผลึกสีเงิน นับว่าเป็นรางวัลระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์การชุมนุมวิจารณ์กระบี่ และนี่ได้เรียกความสนใจจากบรรดาศิษย์เอกของสำนักใหญ่หลายแห่ง รวมถึงสำนักกระบี่อูซวง ไร้คู่ สำนักกระบี่สัวหลัว สหสถานที่ สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีข้าอยากได้ข้าอยากได้ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาส จั่วม่อดึงตัวขึ้นจากเสื่อพลางครวญเพลงเสียงแปลกพิกล เดินออกจากห้องสันโดษมันตั้งใจจะเริ่มต้นด้วยการสร้างอาคมหวงห้ามขึ้นใหม่ ส่วนกำแพงคงต้องรอไปก่อนค่อยสร้างใหม่ในภายหลัง มันกวาดตามองอิฐหักๆที่กระจายอยู่ไปทั่ว คาดว่าต้องเริ่มทำความสะอาดก่อนเป็นอันดับแรก มิเช่นนั้นมันจะไม่มีพื้นที่พอที่จะสร้างอาคมหวงห้าม ด้วยพลังฝึกตนด่านเลี่ยนชี่ขั้นที่เจ็ด มีข้อจำกัดมากมายสำหรับมันในการสร้างอาคมหวงห้าม จั่วม่อครวญเพลงไปพลางทำความสะอาดกำแพงที่แตกหักไปพลาง บ้านหลังนี้แม้ว่าจะสร้างมานานแล้ว กำแพงเองก็อยู่ในสภาพทรุดโทรมแต่จะอย่างไรถือว่ายังคงอยู่ แต่ยามนี้มันกลับถูกทำลายโดยสมบูรณ์ด้วยฝีมือของศิษย์พี่หลัวหลี เมื่อหวนนึกถึงแรงกระแทกรุนแรงอันน่าสะพรึงกลัวยามที่ศิษย์พี่หลัวหลีพุ่งลงมาจากฟ้า หัวใจของจั่วม่อยังสั่นระรัวมาจนถึงยามนี้ โอ้จั่วม่อจู่ๆก็หยุดเดินแล้วก้มตัวลงเก็บบางสิ่งบนพื้น มันเป็นนกกระเรียนกระดาษสีชมพูตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ที่เล็กกว่านกกระเรียนกระดาษเหลืองของจั่วม่อมาก แต่ฝีมือการสร้างประณีตยิ่งเจ้าสิ่งนี้สมควรเป็นสิ่งที่เรียกว่ากระเรียนน้อยพันตัว ใช้สำหรับถ่ายทอดวาจาหรือใช้เป็นจดหมายมันเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง กล่าวถึงการส่งจดหมายมันไม่เร็วเท่าจดหมายกระบี่บินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะทางอันห่างไกล การใช้งานกระเรียนน้อยพันตัวไม่ได้สะดวกอันใด ดังนั้นผู้ที่คิดจะใช้มันมีเพียงผู้ฝึกตนที่ต่ำกว่าด่านจินตั้นเท่านั้น มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร จั่วม่อรีบพลิเจ้ากระเรียนสีชมพูอย่างหยาบคาย แล้วพลันตระหนักในทันทีเจ้านี่คือกระเรียนอธิษฐานพันตัวนั่นเอง เมื่อนานมาแล้วครั้งที่ผู้ฝึกตนเริ่มบุกฝ่าช่องว่างทางพื้นที่และค้นหาเขตปกครองใหม่ พวกมันมักประสบอันตราย ทั้งยังตกลงไปในกับดัก เหล่าผู้ฝึกตนที่ติดกับดักพบว่าไม่มีปัญญาหลุดรอดได้ ดังนั้นพวกมันจะเขียนความปรารถนาและคำวิงวอนขอความช่วยเหลือบนกระเรียนน้อยพันตัว และส่งมันออกไปที่ใดสักแห่ง เนื่องจากไม่มีรอยประทับวิญญาณที่สามารถมุ่งไปหาได้โดยตรง ดังนั้นไม่มีผู้ใดทราบว่ากระเรียนน้อยพันตัวจะบินไปถึงที่ใด แต่จะอย่างไรก็ตามผู้ฝึกตนมีช่วงชีวิตอันยาวนาน หากพวกมันมีโชคอยู่บ้างอาจสามารถรอดชีวิตได้เป็นเวลานานจนความช่วยเหลือมาถึง หลังจากครั้งแรกที่กระเรียนอธิษฐานพันตัวประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือผู้ฝึกตนที่ติดกับดัก มันก็กลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในโลกของผู้ฝึกตน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็ค่อยๆกลายเป็นเพียงการละเล่นของเหล่าเด็กหญิงผู้ฝึกตนที่จะใช้เพื่อระบายอารมณ์ของพวกนางเท่านั้น พวกนางจะเขียนความรู้สึกลงไปในกระเรียนอธิษฐานแล้วส่งมันออกไป พวกนางยังจะสลักรอยประทับวิญญาณของตนไว้ในกระเรียนกระดาษเพื่อที่ว่าผู้ที่เก็บมันได้ จะสามารถส่งกระเรียนอธิษฐานกลับคืนไปยังเจ้าของ จะมีสิ่งใดอีกเล่า ที่จะทำให้เด็กสาวหัวใจเต้นแรงได้มากไปกว่าโชคชะตาอันมิอาจหยั่งคำนวณ กับถ้อยคำอันแสนวิเศษ จั่วม่อจนปัญญาทำความเข้าใจพฤติกรรมเยี่ยงนี้ในใจมันมีเพียงจิงสือข้าวปราณและการฝึกวิชาเท่านั้น เรื่องราวแสนหวานอันหรูหราฟุ่มเฟือยเช่นนี้หามีอยู่ในตัวมันสักเพียงน้อยนิดไม่ พอคลี่คลายกระเรียนกระดาษออกจนหมดตัวอักษรงดงามไม่กี่แถวก็เผยโฉม มุ่งมาดปรารถนา สะพายสัมภาระ ร่อนเร่ลำพัง ไปยังสถานไร้ผู้คน ขับขานดนตรีการ เบิกบานอาบแสงสุริยา อ่อนไหวไร้สาระ ในใจจั่วม่อแค่นเสียงอย่างเย็นชาทั้งให้คำวิจารณ์ที่มันคิดว่าเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง น่าเสียดายที่กระดาษดีๆเช่นนี้ต้องมาเสียเปล่า แม้มันไม่ทราบว่ากระดาษนี้ทำจากสิ่งใด แต่จะอย่างไรคุณภาพไม่ต่ำกว่าระดับที่สามเป็นแน่ ใช้กระดาษระดับที่สามทำเป็นกระเรียนน้อนพันตัวช่างเป็นการสิ้นเปลืองที่ชวนให้ผู้คนขนหัวลุกชันยิ่งนัก เมื่อกระดาษถูกใช้งานเช่นนี้มันจะไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกช่างน่าเสียดายอย่างสุดซึ้งจั่วม่อคิด มันกำลังจะขยำกระดาษสีชมพูให้เป็นก้อน แต่แล้วพลันชะงักเอียงคอคิดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ก่อนจะวิ่งกลับเข้าไปในห้อง เมื่อเข้าไปในห้องมันหันซ้ายหันขวามองหาไปรอบๆ แล้วก็ค้นพบสิ่งที่ต้องการ พู่กันแข็งขนพังพรกับชาติสดใหม่อันแสนเข้มข้น ยกพู่กันขึ้นจุ่มลงในชาติแล้วสะบัดข้อมืออย่างลื่นไหลขณะที่เขียนคำลงไป งี่เง่า มองแผ่นกระดาษสีชมพูถูกอักษรสีแดงสดสองคำเขียนพาดทับจนเต็มพื้นที่ จั่วม่อหัวเราะเสียงกระหึ่มอย่างภาคภูมิใจ ชีวิตมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดภาระงานหนักและตรากตรำไม่มีเวลาจะมามัวซาบซึ้งอันใด มันรู้ดีถึงความยากลำบากในการเอาชีวิตรอดรอบๆตัวมันก็มีแต่ผู้คนที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อการอยู่รอด ล้วนทำงานหนักเพื่อครอบครัวเพื่อลูกหลานเพื่อคนรุ่นต่อไปเฉกเช่นเหล่าเฮย แม้ลำบากยากเข็ญและเหน็ดเหนื่อยแต่จั่วม่อมิได้รังเกียจชีวิตเช่นนี้ ตรงกันข้ามมันกลับรู้สึกว่าเช่นนี้ต่างหากจึงเป็นชีวิตที่แท้จริง อันข้อความอ่อนไหวไร้สาระมีเพียงผู้คนที่อยู่ว่างเกินไปและสุขสบายเกินไปเท่านั้นจึงจะรู้สึกเช่นนั้นได้ จั่วม่อดูแคลนคนเหล่านี้ยิ่ง มันครวญเพลงอย่างร่าเริงขณะที่พับกระดาษให้กลับเป็นนกกระเรียนน้อยพันตัวอีกครั้ง ใครงี่เง่าใครงี่เง่าเจ้านั่นเองเจ้านั่นเอง เพื่อเปิดใช้งานรอยประทับวิญญาณในกระเรียนอธิษฐานพันตัว จั่วม่อประจุพลังปราณเข้าไป แล้วขว้างมันขึ้นไปในอากาศ เจ้ากระเรียนน้อยสีชมพูกระพือปีกน้อยๆของมันก่อนจะบินหายลับไป จั่วม่ออารมณ์ดีขึ้นมาก มันทำความสะอาดลานบ้านอย่างร่าเริง สองเท้าของมันกลายเป็นเบากว่าปกติอยู่บ้าง ครั้นอาคมห่วงห้ามติดตั้งแล้วเสร็จเวลาก็ล่วงเลยไปเป็นยามบ่าย จั่วม่อรีบหาอะไรรับประทานก่อนกลับเข้าห้องสันโดษเพื่อนั่งเข้าฌาน ปกติศิษย์ฝ่ายนอกมักไม่ใช้เวลานานนักในการเข้าฌานเพราะเมื่อเทียบกับการฝึกฝนเวทวิชา การเข้าฌานบำเพ็ญตบะเพื่อเพิ่มพูนพลังฝึกตนไม่ค่อยเห็นประโยชน์ได้ชัดเจนนัก อย่างไรก็ตามจั่วม่อยังคงใช้เวลานั่งเข้าฌานสองชั่วยามต่อวัน หลังจากที่มันพบชีพจรปราณปฐพีในห้องสันโดษมันใช้เวลามากขึ้นในการเข้าฌานในแต่ละวัน ผู้ฝึกตนมักเน้นหลักฐานนั่นเป็นหลักการที่ทุกผู้คนล้วนเข้าใจ สิ่งที่มันฝึกฝนแม้เป็นเคล็ดวิชาขั้นพื้นฐานที่สุด แต่ด้วยประสิทธิผลจากชีพจรปราณปฐพีผลที่ได้รับกลับโดดเด่นไม่น้อย ความเข้มงวดของระดับชนชั้นในโลกแห่งผู้ฝึกตนเป็นอย่างไรตัวมันเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หากมันอยู่ในด่านจู้จีแม้ว่ามันจะเป็นเพียงศิษย์ฝ่ายนอก แต่ห้าวหมิ่นกับหลัวหลียังมิอาจหาญพอจะปฏิบัติต่อมันเยี่ยงนี้ ด่านจู้จีคือเส้นแบ่งชนชั้นสามารถกำหนดคุณภาพชีวิตของท่านโดยตรง หากคาดหวังชีวิตอันดีงามหนทางเดียวคือภาคเพียรเลื่อนระดับพลังฝีมือของตนอย่างต่อเนื่อง จั่วม่อนั่งลงบนเสื่อสมาธิคู่ใจและเริ่มเข้าสู่ฌานในทันที สามชั่วยามผ่านไปก่อนที่มันจะเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความยินดี ด่านเลี่ยนชี่ขั้นที่แปด หลังจากก้มหน้าภาคเพียรบำเพ็ญตบะฝึกตน ในที่สุดก็เห็นผลตอบแทนมันบรรลุถึงขั้นที่แปด มันเป็นผู้ฝึกตนที่บรรลุด่านเลี่ยนชี่ขั้นที่แปดในหมู่ศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักกระบี่สุญญตาทั้งหมด แน่นอนว่ามันสามารถเข้าสู่สามอันดับแรกเป็นอย่างต่ำ จั่วม่อกางนิ้วออกเริ่มร่ายเวทวิชาชั้นปราณทองคำคร่ำคร่าปรากฏขึ้นรอบนิ้วของมัน เมื่อพลังฝึกตนเลื่อนขั้นการร่ายเวทวิชาก็กลับกลายเป็นง่ายดายขึ้น จั่วม่อทดลองร่ายเคล็ดเมฆฝนหล่นรินอย่างตื่นเต้น มันพลันรู้สึกถึงความแตกต่างการควบแน่นความชื้นรวดเร็วขึ้นอย่างน่าตระหนก สายฝนหล่นรินลงมาประดุจเส้นด้ายสีเงินที่ไม่มีวันสิ้นสุดมันอยากให้เวลาเนิ่นช้าลง เพื่อค่อยๆลิ้มรสประสบการณ์ใหม่อันสุดแสนจะน่าตื้นตัน แต่พอหวนนึกถึงสวนยาสมุนไพรมันรีบลุกขึ้น แล้ววิ่งออกจากบ้าน วิ่งรวดเดียวถึงหุบเขาหมอกเย็นเยือก ไม่เสียเวลาในการปรับลมปราณฟื้นฟูพลัง จั่วม่อเริ่มร่ายเวทวิชาเคล็ดเมฆฝนหล่นริน จนกระทั่งสมุนไพรปราณทุกต้นชุ่มฉ่ำไปด้วยหยาดน้ำฝน ก้อนหินที่ถ่วงในใจมันค่อยเหมือนถูกยกออกไป